สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว pentiwa narktoe รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งศูนย์สามห้า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี วันนี้อยากจะขออนุญาตถ่ายคลิปสัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ผมนายศักดิ์ชัยแซ่ตันนะฮะชื่อเล่นชื่อแป้น
ค่ะ หนูอยากจะขออนุญาตถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชนนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างอะค่ะ
ปัญหาเรื่องถนนคับแคบมันบางซอยก็แคบไปจน รถสวนกันไม่ได้นะนี่มันก็ แคบเพราะว่า เนื้อที่ไม่พอที่จะขยายแล้วเพราะว่าเนื้อที่เขามีเจ้าของเป็นเอกสารสิทธิ์หมดอย่างเงี้ยมันก็ลำบากที่การจราจรมันก็อาจจะติดขัดต้องรอกันระหว่างรถที่จะเข้าไปข้างในในเมื่อข้างในยังมีรถอยู่ก็ต้องรอคันในออกแล้วข้างนอกจะเข้าได้นะครับจนปัญหาเรื่องถนนก็มีอยู่ประมาณนี้ฮะ และอีกอย่างเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับยาเสพติดนี่มันเป็น เพราะหมู่หมู่บ้านนี้มันเป็นเหมือนทางผ่านนะครับ บางที ผู้ค้าผู้เสพเนี่ยมาจากที่อื่นแต่หมู่สามเองก็พอมีฮะไม่ถึงกับหมดเราพอมีแต่มันก็น้อยนะครับส่วนมากจะเป็นคนจากที่อื่นมานะแล้วก็มา เป็นแบบว่าเป็น ศูนย์เหมือนว่าหมู่สามเนี่ยเป็น ศูนย์กลางการลำเลียงยาเสพติดอะไรประมาณนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลกับเรานะคะ